สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับต้นไผ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงหวานค่ะ ไผ่เลี้ยงหวานหรือไผ่เลี้ยงสามฤดูนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บหน่อได้ตลอดหลายสิบปีเลยค่ะ เป็นไผ่ที่ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเลยสำหรับไผ่เลี้ยงหวาน ต้นพันธุ์ชุดนี้ทางสวนขุดแยกเหง้าจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เริ่มแตกยอดใบใหม่ออกมาได้สวยมากค่ะ ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลกุรุคุ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมค่ะ ช่วงนี้ในหลายพื้นที่นะคะ ก็เริ่มมีฝนตกลงแล้วบ้างนะคะ ก็เริ่มมีการสั่งต้นพันธุ์ไผ่เข้ามา ตลอดแล้วก็มีทั้งแบบสอบถามต้นพันธุ์แบบขุดเหง้าสดนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจเป็นแบบขุดเหง้าสดก็ยังขุดได้อยู่นะคะสำหรับช่วงนี้ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่เลี้ยงหวานนะคะ ทักมาพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือว่าสนใจไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถทักมาได้อีกเช่นกันค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ